สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเคนเนาะครับเนาะ โอ้เฮาดีเนาะครับเพิ่นน่ะเพิ่น อยู่ทงไฮทงหน้าครับ เอฟ ซี อยู่ทงไฮทงหน้าครับเป็น ป่านี่เป็นวัดล่างครับ เอฟ ซี เป็นวัดล่าง หน้าพ่อเคนครับ อันนี้เป็นเถียงหน้าเพิ่นครับ เอฟ ซี เนาะ งวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี พ่อเคนนี่ให้สาม ห้าสอง สามห้าสองก็มีโชคใหญ่ครับ มาเมื่อคืนนี่ครับเจ้าที่เจ้าทางครับ แม่กับลูกครับมาเขียนเลขให้ว่าซั่นครับ เอฟ ซี เป็นผีแม่กับลูกครับนี่เจ้าที่อยู่นี่ล่ะครับนี่ มาบอกครับ สองโตครับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้อีกครับห้าสิบบาทว่าซั่นครับ สิเป็นเลขเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะเด็กน้อยกับแม่นี่มาบอกสามโตหรือสองโตครับ บ่เทื่องอยู่ทางพุ่นครับ พามาถามเลขพ่อเคน เนาะครับเนาะ บรรยากาศปลอดโปร่งครับมีแดดครับมื้อนี้บ่มีฝนครับพุ่น ผีผู้เฒ่าเฮียน แม่กับลูกมาบอกเลขครับ กับพ่อเคนครับผม อยู่พี่ครับสวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เคนครับสวัสดีครับ
พ่อเคนสวัสดีค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาพ่อเคนครับผม
อ่าเดี๋ยวเพิ่นมาติเพิ่นก็มาบอก
ไผผู้ใดมาบอก
อันเพิ่นไปสมโภชพระมาเพิ่นมาบอก
คุณยายน่ะบอก
มาสองคนเพิ่น
คุณยายสองคนมา
อ่า
มาบอก
อ่าเพิ่น
ไปสมโภชพระมา
เพิ่นบอกว่า สามห้าสองสามห้าสอง
สามหาสอง
เออ
สามตัวเลยตัวนี้ครับ
โอ้สามตัวเลยได้นี่
สามตัวข่อยเอาเด็กสองตัว
สะ
โอ้โอ้พ่อเคนถือสองตัว
อ
เออสองตัว
โอ้
าตัว
ว่าเอาสามตัว
แล้วเป็นหยังคือบ่เอาสักสามตัวก็บ่ซื้อไว้จักสิบบาทแน่นอ
มีเงินอันเจ้ากว่าบาท
โอ้มันก็คือว่าแม่นอยู่ดอก
ครับ สามห้าสองอุ้ยครับ
พ่อเราบ่มีเงิน
เราก็ว่าแล้วอันอย่างเราก็ว่าอันเขาก็ถือตัวงวดมึงหันมาสั่น
ได้สองตัวดีหลาย
หมดแล้วมาก็มานั่งดูหัว
อืม
หัวนอนสองคนเป็น มาที่จมพูดมึงสินข้าวคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
อื
คนนั่งมานั่งคุทำมา
ม
ผมมาบอก สามหาสองสามหาสอง
โอ
ยับนวลสาม้ เทีย
ย่ำสามเทื่อ
เออเท่านั้นเพิ่นกันหนี
โอ้ย
สามตัวเลย
เสียดายครับ
บอกร้านร้านก็เอาดิสองตัว
หลานก็สองตัวคือกัน
ครับ
โอ
แดงเอาเอาดิสองตัวสั่น
้ น่าจะซื้อไว้ยักสิบบาทเนี่ยก็บ่เนาะหลานก็ได้เนาะ
ไปสิบบาท
บ่แล้วซื้อสามตัวไว้ยักสิบบาทเนี่ยก็บ่
มันบ่เอาที่ละมัน
สามหาสอง
เอาไป สอง
อืมเป็นคุณยายที่เคยพาพ่อเคนไปเอาเลขน่ะบ่เพิ่นบอก
นั่นนะ
แต่ว่าหันมาสองคนแต่ว่าบอกผู้เดียว
อ่า อืมผู้เดียวเพิ่น
อ้าว
ครับ
มันก็พลาดไปก็พลาดไปเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพ่อเทือง
เอางวดนี้ละเอางวดนี้
เอางวดนี้ครับ วันที่สิบหกครับผม
งวดนี้วันที่สิบหกเลยเนาะ
สิบหก มิถุนายน
ก็บ่ได้เนี่ยก็ลืมเนาะเอางวดนี้เพิ่นฝันว่าจังได๋พ่อ
ครับ วันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันเนี่ยเพิ่นเอาเงินมาให้ห้าสิบบาท
งวดนี้ฝันแล้ว
เออวัน
ผู้ใดเอามาให้
พวกผู้เฒ่าเพิ่นมาอันเฮ็ดสวนมาดูขวนก็ลงไปเบิ่งไผเอามาเฮ็ดนี่เฮ็ดว่าซั่นเราว่าเอาเงินให้เราแนวซั่นเอากล้วยไผบ่เขาขุดเอาเพิ่นไปปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่น
พากันมาหลายคน มา
มาสองคนเพิ่น
มาสองคนอ๋อ
เนี่ยบอกเอาเงินให้เราเนี่ยว่าซั่นห้าสิบบาทว่าซั่น
อืมที่แรกว่าสิมาไถเฮ็ดสวนจังซี่บ่พ่อ
เออ
คือว่าสิมาปลูกนั่นปลูกนี่แต่ว่าไถบ่เข้า
ใช้พวกเขาเพิ่นว่า
มันบ่เข้าแล้วแถวนี้มันก็แก่นแท้เนาะนั่นเป็นดินทาง
ครับ
ไถยากอยู่เด้เพราะเพิ่นเลยพากันขุดเอาบัดนี้พอเคนเห็นพอเคนลงไปซอยซั่นบ่
หมดไปซอยลงไปก็ไปพอวันมันไปเฮ็ดปลูกแล้วมันรุ่นมากก็ไปลงไปไปเบิ่งวันเพิ่นก็เลยคอยละปลูกมันมาตั้งอันพวกเอาเงินให้เราเด้อห้าสิบบาทว่าซั่น
อืมเอาเงินให้เด้อห้าสิบบาท
แม่น ครับๆ แม่นไผครับเอามาให้เงิน ห้าสิบ บาท ผู้เฒ่าทางใด
ห้าสิบบาทเพิ่นเอาให้ก็กำเอา
เป็นผู้เฒ่ามาแต่ไสครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่นี่ล่ะโดนเคยมานี่ล่ะ
คือหนึ่ง
โอ้เจ้าเจ้าที่เจ้าทางครับ
หนึ่งคือคุณยายคุณยายที่เคยเอาเงินมาให้แล้วก็เคยพาไปเอาเลข
ครับ ครับ
นี่ล่ะ
ครับ
คุณยายคนนั้น
โอ
แต่อี้กคนหนึ่งน่ะก็จะเป็นหมู่เพิ่นจังซี่นะ
ครับ
มันจะมีอยู่สองสามคุณยายที่มานำกันอยู่นี่
ครับ
เพราะว่ามันหลังทั้งหลังนี่เฮานี่มันก็แม่นเป็นบ้านบอกง่ายๆซะเป็นหมู่บ้านเก่าเพิ่น
ครับ
แต่สมัยขาสมัยขอมนะพ่อเนาะ
เป็นบ้านร้าง หมู่บ้านเก่าครับ
โอ้เพิ่นมาจะมาเฮ็ดสวนบัดนี้พอเคนย่างไปเห็นเพิ่นก็สิคิดว่าเออมันเป็นที่พ่อเคนเอาเงินให้เพิ่นแหน่เด้อสิว่าค่ามาเฮ็ดห้อยเฮ็ดสวนใส่คือสิหมายพ่อจังซี่บ่พ่อ
อืม นี่ครับทางหลังนี่ครับเอฟ ซี ครับพี่ บ้านเก่าครับ ทุ่งนาเนาะครับเนาะนี่
บ่บ่มันทีเป็นหยัง
แต่ว่าหันว่าเอาให้ห้าสิบบาท
เออเพิ่นให้เราให้ห้าสิบบาท
กำอย่างแน่นเลย
เออเอาเอากำเอามันก็เลยแบมือเอากำเอา
ว่ากำมันก็ศูนย์แหล้วเนาะก็มันสิเป็นเก้าบ่กำเก้าห้าศูนย์บ่
ครับผม กำกำกะเก้า <chuckles> ครับ
กำเอา
แต่ว่าเพิ่นให้ให้ห้าสิบบาท
ครับ
ห้าสิบบาท
ผู้เฒ่าก็นำเก้าอยู่เดะล่ะครับ
ขึ้นที่ ขึ้นที่สี่นั่นมันขึ้นที่สี่เขาเอาเงินมาสี่สิบบาทเขาห่อใส่กระดาษให้
ห่อนั่นห่อใส่กระดาษ
เออห่อใส่กระดาษคือว่ากันสามเหลี่ยมนั่นภาพเขานี่ฮะ
อ๋อเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยม
เออห่อ
อืม
เอาใช้เงินเราเอาให้เราแม่มันว่าต้องว่าสั่นมีกระดาษหันว่าสั่น
อื อันนี้เป็นผู้เฒ่าผู้เก่านี่บ่หรือคนละคน
บ่อันพวกอัน เด็กน้อย
พวกเด็กน้อย
อยู่กับแม่เพิ่น
อ๋อ
เด็กน้อยกับแม่มาห่อเป็นเงินสี่สิบบาทอยู่ในหั้น
อืม
เป็นเงินสี่สิบบาทหรือเขียนใส่สี่เลขสี่ศูนย์ครับ
เพิ่น
ที่พับเป็นสะ
ยังเป็นพับ
พับเขียนใส่
เอาเด้อเออพับอันเป็นคืออันนั้น
พับเงินใส่เลย
โอ้ครับ
พับเงินก็สิแบ่งเท่าสองแบ่งแม่นบ่พ่อ
เออ พับไป
แม่กับลูกอันนี้แม่กับลูกเนาะสี่ศูนย์นี่ครับ
อืม
เออ
ห้าศูนย์นี่เป็นผู้เฒ่าครับพ่อเทือง
ผู้เฒ่ามันสิบ่เป็นเก้าห้าศูนย์บ่ฮะ
เนาะครับแม่นอยู่
แต่มันยังหอนก็มาถามซื้อไก่อยู่น้อยหนึ่งมาถามซื้อไก่ย่างมาไก่ให้แน่ว่าซั่นว่าซื้อขายบ่โอ้ปากว่าหยังกับมันยันแม่หายยันแม่เขาหายว่าซั่นมันเสียดอกอันตัวละห้าสิบบาทเถอะว่า
อืม
หมอนี่หน่อยนะ
ก็ว่าอีกตัวละห้าสิบฮ้วย
อ๋อก็เว้าอีกห้าสิบบาทคือไก่เก่าไ
อืม
ครับ
ก่
ไก่ก็เก้า
ไก่ก็เก้า
เอาใส่ก่อนนะเอาเก้าเก้าใส่ทางหน้าให้แหน่
อาๆเก้านะซั่น
เก้าห้าศูนย์
เออ
อืม
เอาเก้าห้าศูนย์นั่นให้ให้
เก้าห้าศูนย์
เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาเองถ้าท่านใดอยากได้แค่อันห้าศูนย์น่ะเนาะ
ครับ
ไผบ่มักสามตัวก็ให้ตัดเล่นเอาแต่ห้าศูนย์คันไผมักสามตัวเอาเก้าใส่เก้าห้าศูนย์
เรียกว่าข้อยเลยว่าอันยาวโทแม่สิให้ผมบ่บอกแม่ผมสิลักมาซื้อว่าซั่น
ครับ โอ้ครับ
ลูกหลานอยู่ในบ้านบ่พ่อหรือหรือแม่นจั่งใดหรือผู้ใด
พวก พวกเด็กน้อยนี่ล่ะแถวน่ะ
โอ้เจ้าที่เจ้าที่
เจ้าที่เพิ่น
อื
ครับ
ม
เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งเดะล่ะครับบาดนี้
บ่
<chuckles>
น้อยบ่ดอกเพราะมันคือมาซื้อไก่
บ่เอานะครับเนาะ ครับ
ไก่นี่ก็เก้าอันนั้นก็ผู้เฒ่าให้เงินอีกห้าสิบบาทก็สิเก้าคือกันนั่นล่ะเนาะพ่อเคนเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ล่ะ
ยัง
เก้าห้าศูนย์กับสี่ศูนย์เสียดายเนาะงวดก่อนโอ้ให้แม่นมานี่สามตัวแข็งๆเข่งๆเลยเอ้างวดนี้ก็หวังว่าสิได้สามตัวคือกันล่ะ
ครับผม
พวกอันแต่สายแล้วว่าเราบ่มาบ่บ่บ่เห็นดอก
<laughs> ก็มาอยู่แต่ว่ามันบ่ได้มาสิงวดหนึ่งหันเอาเนาะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังครับผมเนาะก็คือ
ครับ เดี๋ยวๆครับ
พ่อเคนเพิ่นฝันวันที่สี่นั่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้พ่อเคนแต่ว่าเป็นเงินสี่สิบบาทห่อใส่เกียกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่นะครับผมท่านผู้ชม
เอาวางก่อน
วันที่ห้านี่พ่อเคนฝันว่าคุณยายมาสองคนมาขุดดินที่แรกมาไถไถบ่เข้าเพิ่นก็เลยขุดเอาเพิ่นสิปลูกผักปลูกหญ้าหยังเพิ่นบ่ฮู้จักคือกัน แต่ว่าในหนึ่งในหันเพิ่นก็เลยบอกขึ้นว่าเอาเงินให้เพิ่นแหน่ห้าสิบบาทว่าซั่นก็เอามายัดใส่มือพ่อเคนเงินห้าสิบบาทกำแน่นติ๊กเลยแล้วมื้อใดเราบ่ฮู้จักพ่อเคนบอกว่าเด็กน้อยมาขอซื้อไก่
ครับ
ก็ว่าให้ตัวละห้าสิบบาทคือกันแต่ว่าพ่อเคนบ่ได้ขายให้เนาะอ่ะก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม
ครับผม
ไก่หรือว่าผู้เฒ่าหรือว่ากำนี่พ่อเที่ยงกับตีให้เป็นเก้าเนาะ
ตัวเลขของพ่อเคนครับ เอฟ ซี พ่อเคนเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับสามห้าสอง สามห้าสองครับต้องตามไปฝาก เอฟ ซี งวดนี้ครับวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเคนของเฮาครับ เอฟ ซี เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้เนาะ เลขเก้าครับหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เอฟ ซี หรือว่าหกห้าศูนย์มาตรงๆก็คือเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ครับตัดเลนครับห้าศูนย์ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่เนาะขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเคนครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ